สวัสดีครับ เมนูนี้แพรว่าว่าอยากกินอีก ตาหน่อยก็เลยจัดให้ครับผม อุหมู อุหมูอาหารทางภาคเหนือของเฮาเนาะ ภาคเหนือของเรา นี่ตาหน่อยตุน ตุนโดนแล้วครับผม เออ ผักชี ต้นหอมผักชีครับผม โรยลงไป แสงอาจสีบ่ได้เด้อพี่น้อง อุหมู หมูสามชั้นเด้อพี่น้อง หมูสามชั้นนะครับ มื้อวานเว้าถึงมื้อวานว่า ตาหน่อยเฮ็ดให้แพรว่ากินแล้วเขา เขาตาหน่อยหุงหน่อย แพรว่าก็เลยแค่เอ่อซิมมึง แล้วแกบอกว่าอุ้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แซ่บมากเลยว่าซั่น แต่ว่าแกบ่ได้กินมื้อวานแกแกแค่ซิมเพราะว่าข้าวตาหน่อยหุงหน่อย เพราะว่านี่นี่ก็กินหมดถ้วยหนึ่ง เราก็เลยจงไว้ให้ตาหน่อยมื้อนี้ก็เลยแก้ตัวใหม่พี่น้อง แก้ตัวใหม่เราอยากกิน เราก็ไปซื้อหมูสามชั้นมา ชิ้น ใหญ่ๆเลยอันนี้ตาหน่อยมา หั่นเองเด้อนี่ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆมีหัวมีหัวนมพร้อมเด้อเออ ส่วนหัวนมนี่มันแซ่บ อุอุ แม่นบ่ ทางภาคเหนือเขาอาจสิเอิ้นอุหรือตาหน่อยออกเสียงบ่ถูกก็ขออภัยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบ ตาหน่อยมึงมาจากใน YouTube แล้วมาเฮ็ดมาดัดแปลงของเจ้าของ อืมแต่ว่าแพ้ว่าว่ารสชาติแซ่บมาก อืมกินกับข้าวสวยร้อนๆครับผมมันๆเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเดี๋ยวไปกินข้าวกับแพรว่าครับ บ่กล้าทายวิธีการเฮ็ดย้านมันผิดสูตรเขาเจ้าย้านเขาเจ้าเอ่อดราม่านะ แต่ว่าเฮาก็ดัดแปลง บ่บ่ได้ดัดแปลงหลายแค่เติมเอ่อสูตรเขาเจ้าใส่แค่เกลือกับกะปิแต่ว่า ตาหน่อยบ่ใส่กะปิ อืมตาหน่อยมาใส่รสดีกับเอ่อผงนัวนิดหน่อย นะกะสูตรกะคือจั่งเพิ่นนั่นล่ะ อ่ะ เดี๋ยวจังไปกินข้าวกับแพรว่าแล้วให้แพรว่า confirm ว่าแซ่บบ่พี่น้องเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำแพ้จ้ามื้อนี้แพ้ได้กุนเชียง แล้วก็ ตาหน่อยเฮ็ดกับข้าวให้จ้ะ หมูสามชั้น มาจ้าพี่น้อง กินนำกันจ้า มีผักพร้อมจ้ะ ผักกาดผักกาด เดี๋ยวเราใส่ผัก โอ้ถ้าถาดหน่อยไปบ่
ฮะ
แต่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง แซ่บ ตาหน่อยเราเฮ็ดมื้อวานเนี่ยเพชร ว่ามันแซ่บเพชรก็เลยบอกเราเฮ็ดอีก มาจ้าพี่น้องกินนำกันจากข้าวแลง กินตะเว็นแน่ เพราะว่า สิพาเนเน่เข้าบ้านแล้ว กุนเชียง
อิหยัง ฮะ
อืม
อิหยัง แซ่บบ่
ข้าว
รสชาติเป็นไง
อืมแต่ว่าเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดกว่าเมื่อวานนี่
บ่ได้ใส่บักพริกเลย คือเผ็ด
พอใส่เครื่องมันหลาย แต่ว่าแซ่บ มันแม่นตักมาเบิดแล้วบ่
ตักหมดเลย
แซ่บพี่น้องอีหลีบ่เพชรบ่รู้ว่าเราเฮ็ดจั่งใดนะ
อู้อู้อู้ เห็นละ นี่
อืม
เฮ็ดมั่วๆแต่ว่าบ่อยากเฮ็ดให้มึงเพราะว่าเดี๋ยวมันสิผิดสูตรเขาเจ้าเดี๋ยว
อืม
เนาะ มันเป็นอาหารทางเหนือแหม
บ่
เฮ็ดสไตล์เจ้าของแหม
อืม
แซ่บบ่
ชอบ บ่ได้ย่อง เพชรยังบอกให้เราอั่นเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้เพชรเลย แล้วว่ายามแล้วว่ายามสิกินจั่งเฮ็ด
หมูมันแพง หมูมันแพง
หมูมันแพง
บ่แม่น เจ้าซื้อมาจักบาท
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งได้เส้นเดียวหนึ่ง ครึ่งโล
สองร้อยยี่โลนึง
เออร้อยคือบ่ซื้อครึ่งโลเลย
เพิ่นเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นมาแหม เส้นละร้อยละร้อยมั้ง ผู้ใดมาหมาเห่าผู้ใด
รถ เอารถ
เขาต้องเบิ่งนำเด้อพี่น้อง รถผู้ใดไปผู้ใดมา ตาหน่อย น้ำมันเฮ็ดแนวกินยามมื้อแลง
เร็วมา มา ง่วงนอน
ลูกข่อยหิวนอน เขียวเริ่มเขียวเริ่มแอวแล้ว
อืม ง่วงนอนเหรอ
อืมหิวนอน
ไม่ได้นอน ไม่ได้นอน ทุจ้าก่อนไปทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนมาลองกองแกงมาลองกองแกงทุจ้าสวยๆวันนี้เน่เน่เป็นเด็กดีนะคะ
จ้า น้องเน่เป็นเด็กดี
ทุจ้า มาลองกองแกง โอ้โห นอนนอน โอ้ย
เพิ่นเข้าไปในบ้านใส่ชุดเอี้ยออกมา
อุ้ย
อย่าทำของแม่จ๋าค่ะ
นั่นไปจูจ้าไปจูจ้าเอ้ยไม่ต้อง action ไป action นู่น ห้องนอนเหรอจะเข้า เออเออจะเข้า
เข้าบ้าน เข้าบ้านท่านว่า
อ่ะมาท่องกอไก่
เข้าบ้านใช่ไหม แล้วก็พาเพื่อนเข้าบ้านตะเวนเนาะพี่น้องเนาะเพราะจังเนี่ยตอนเนี่ยหกโมงแล้วก็คือเตรียมตัว อาบน้ำกินข้าว หกโมงครึ่งเนี่ยคือให้ทุกอย่างเรียบร้อยเตรียมพร้อมที่ที่นอน นี่เนี่ยเพิ่นสิเล่นอยู่จักน้อยจักอย่างสูงสุดนะปากกะทุ่มนึงทุ่มครึ่งสองทุ่มแต่ว่าบ่เกินสองทุ่มจักมื้อเพิ่นก็สิหลับจ้ะ เด็กน้อยถ้าเฮาให้กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ กะ ตามวัยของเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิตื่นขึ้นมาร่าเริงอันสมองปลอดโปร่งคือจั่งเฮานี่ล่ะพี่น้อง สมองปลอดโปร่งเพิ่นก็ อารมณ์ดีแต่ว่าเพิ่นสิตื่นพุ่นละกินนมกินนมเพิ่นสิตื่นช่วงอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มเทื่อนึง ระหว่างสี่ทุ่มระหว่างสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มนี่ล่ะแล้วก็อีกรอบนึงก็ตีสองตีสองตีสามก็คือเพิ่นสิกินนมสองรอบ
ตายตายอย่างนี้ตาย
กินนมสองรอบแล้วก็ ตื่นยามมื้อเช้าคือช่วงถ้ากินนมรอบสุดท้ายแล้วแพรก็สิบ่ให้เพิ่นกินอีกเพราะว่ายามมื้อเช้าเพิ่นสิกินข้าวบ่ได้
อยู่ในห้องนี่แหละเย็น
บ่แม่นว่าอิหยังแต่ยัดแต่นมยัดแต่นมเด้พี่น้องนี่คือช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้กินเพิ่นกินข้าวไป แล้วก็สิส่งให้อีกเทื่อหนึ่งก็คือตอนนอน ตอนนอน นี่เนี่ยเป็นคนนอนง่ายพี่น้อง ยามมื้อคืนอ่ะถ้าเกิดว่านอนสมมติว่าเนี่ยช่วงหัวค่ำอ่ะเขาเอาเขาไปนอนแพ้ก็นอนนำแล้วก็ แม่กอด ให้แม่กอดแล้วก็คือหลับเพิ่นก็หลับเลย บ่มีการตื่น นอนนำแม่แต่น้อยเท่าใหญ่ ช่วงนี้เพิ่นก็สิติดแม่แน่ เข้าไปเล่นนำป้าเพิ่นนำแม่บีเพิ่นเป็นได้พักๆ เขี่ยวเข้าไปแล้วก็เขี่ยวออกมา ถ้าบ่เห็นแม่ เพิ่นก็สิเขี่ยว ออกมา ถ้าเห็นแม่อยู่ใกล้ๆก็บ่เป็นหยัง ช่วงนี้เพิ่นเริ่มจำเพิ่นเริ่มติดแม่แล้ว เริ่มติดแม่เริ่มติดพ่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ะสิเป็นคนถ้าอยู่นำพ่อน่ะสิสิเอาแต่ใจ เพราะว่าพ่อเพิ่นตามใจเนาะ แต่อยู่นำแม่แม่บ่ค่อยตามใจ อ่า ตาหน่อยเลาสิตามใจอ่า ตามใจแต่ถ้าเรื่องไหนผิดเลาก็บ่ตามใจ เลาสิตามใจเป็นบางเรื่องแต่สำหรับแพทเนี่ยแพทบ่ค่อยตามใจพี่น้องแพทแพทอยากรักลูกแพทอยากดัดลูกไหม อยากให้ อยากให้แบบว่าบ่เอารัดเอาเปรียบคนจั่งซี้แหมคือจั่ง ไปเล่นนำเอื้อยจั่งซี้ ต้องบ่แย่งของเอื้อย ต้องแบ่ง แบ่งถ้าเอื้อยแบ่งให้จั่งเล่น บ่แม่นว่าเอื้อยเล่นอยู่ไปญาดจั่งซี้มันบ่มันบ่นั่นเดะพี่น้อง ก็คือต้องแบ่งกันแบ่ง มีหยังก็ต้องแบ่งเอื้อยนำ มีมีขนมมีหยังก็ต้องแบ่ง เอื้อยก็แบ่ง เด็กน้อยเนาะพี่น้อง ต้องรู้จักแบ่งปัน ถ้ามื้อหนึ่งไปโรงเรียน อยากกินคือหมู่เจ้าของบ่มีเงินสิถ้าเที่ยหมู่แบ่งให้ เราก็ต้องรู้จักแบ่งให้หมู่
แม่อิ่มหรือยัง
แม่อิ่มแล้วพ่อ
ครบไม่หน่อยจะเคลียร์
อืม
เลอะหมดเลย
เดี๋ยวแม่จะชง
ทำห้อง
อืมเดี๋ยวแม่จะชงนมให้นอนแล้วไปก่อนจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
โอ้ มามามาป้า
อืมเห็นไหมเอากันบ่ได้หรอก
มา
พ่อกับลูก งาเพิ่นไปขึ้นบักขามหวานมาเพิ่นเอามาให้
มามาลงมา ออกมา
ไปไปไปแล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณติดตาม